ท่านนายกนะคะก็มีการชี้แจงว่าหลายอย่างที่ทางสภาโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ค่อยเห็นชอบกับตัวเองเนี่ยหลายเรื่องผู้จะโจมตีตัวเองเสมอเลยก็เป็นเรื่องธรรมดาและหลายเรื่องนะคะบิดเบือนซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวเองเนี่ยรับได้ส่วนการชุมนุมนะคะยืนยันว่าตัวเองเนี่ยรักลูกหลานทุกคนตนรักเด็กนิสิตเป็นพลังแผ่นดินในวันข้างหน้าแต่ว่าเราควรสร้างความเข้าใจกันได้หรือไม่ ยอมรับฟังเสียงของทุกคนนะคะมีทั้งทำได้ทำไม่ได้นะคะแล้วก็มีการหยิบยกเรื่องของชุดนักเรียน
อืม
ว่าที่เขามีการประท้วงกันว่าเอ๊ะต้องใส่ชุดไม่ไม่อะไรยังไงก็บอกว่าแต่ก่อนมันก็มีเหตุผลอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยนะคะมีการชี้แจงว่าชุดนักเรียนมันใส่แล้วประหยัด
ครับ
แล้วก็จะได้ไม่แสดงถึงความแตกต่างของคนจนคนรวย
อืม
นะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของสรุปว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ลาออกเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าลาออกเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ใช่เป็นทางแก้ปัญหาโดยตรงก็ได้แล้วก็บอกว่าตอนนี้ต้องร่วมมือกันแก้ปัญหานะคะไปฟังเสียงท่านนายกกันหน่อยค่ะ
อา
ประเด็นที่ท่านกล่าวหาว่ากล่าวว่าผมต้องลาออก เพราะผมบริหารประเทศล้มเหลว ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด มีการชุมนุมมีใครหล่อไหมครับ มีการทำความผิดหรือเปล่าครับ นะอย่าลืมนะผมไม่กล่าวอ้างถึงใครทั้งสิ้นแต่ตอนนี้คนเหล่านั้นอยู่ที่ไหนครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องกรณีการชุมนุมผมรักลูกหลานทุกคน ผมรักเด็ก นิสิตนักศึกษาทุกคนนั่นคือพลังของแผ่นดินในวันข้างหน้า แต่เราควรจะสร้างความเข้าใจกันได้ไหมครับ บทบาทอะไรอยู่ตรงไหนใครใครที่จะชี้นำในทางที่ถูกต้องในทางที่สงบ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามผมถือว่าทุกคนคือเสียงหนึ่งของคนไทยของประเทศไทยผมยอมรับฟัง นะครับ ก็มีทั้ง ทำได้ทำไม่ได้ ผมไม่เคยยึดติดกับตำแหน่ง นะครับหลายท่านผมบอกอยากผมอยากอยู่อยู่ยาวอยู่นาน ก็ต้องไปถามคนพูด ถ้าไปถามคนร่างรัฐธรรมนูญโน่นเพราะผมไม่ได้เป็นคนร่าง ผมคิดว่าทุกคนก็ปรารถนาดีทั้งหมดนั่นแหละ นะบางครั้งท่านก็พูด ด้วยอารมณ์ของท่านไปบ้างอะไรไปบ้าง ท่านก็เอามา ไล่ผมทุกวันอยู่เนี่ย นะ ให้ความเป็นธรรมกับผมบ้างนะครับท่านประธานรัฐสภา ท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ผมได้ทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อร่วมมือกับทุกฝ่ายทุกอย่างเพื่อจะเดินหน้าอย่างเต็มความสามารถเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เดินต่อไป จนกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำ ตอบชัดไหมครับ?